สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
จ้า สวัสดีจ้าเจอรี่
นี่ โอ้โหนี่กำลังหาข้อมูลอะไรแต่เช้าเลยครับ
โอ้ยนี่เจอรี่ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ ลูกชายพี่เนี่ยเขาชอบเผลอนอนหลับ แล้วก็ยังใส่คอนแทคเลนส์เป็นห่วงไง มันจะมีผลเสียอะไรกับเขาหรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับหาเจอไหมครับข้อมูลฮะ
ก็เนี่ยไงกำลังอ่านอยู่เลย สนใจฟังไหม
โอ้สนครับ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยนะ เขาบอกว่าการสวมคอนแทคเลนส์แล้วนอนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำโดยเด็ดขาด เพราะดวงตาต้องการออกซิเจนจ้ะ ซึ่งการใส่คอนแทคเลนส์ดวงตาจะได้รับออกซิเจนน้อยกว่าปกติอยู่แล้ว ดังนั้นหากนอนหลับทั้งที่ยังมีคอนแทคเลนส์อยู่ ก็จะทำให้กระจกตาขาดอากาศ ส่งผลให้ตาแดง ระคายเคืองตา และตาแห้งได้จ้ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคอนแทคเลนส์เนี่ยเขาจะสะสมสิ่งสกปรกไว้ที่บนผิวเลนส์ และถ้าหากว่าเราละเลยใส่แล้วนอนหลับไปเนี่ยนะ มันก็จะส่งผลอาจจะทำให้เนี่ยกระจก ตาของเราเนี่ยอักเสบ แล้วก็เนื้อเยื่อกระจกตาของเราเนี่ยอาจถูกทำลายได้
ฟังดูแล้วอันตรายมากๆเลยนะครับ
ใช
ผม่ว่าพี่น้ำผึ้งน่าจะเอาบทความนี้ให้น้องได้อ่านครับจะได้ระวังตัวมากขึ้นครับ
พี่ว่ามันจะมากกว่านี้ คือพี่กะจะพริ้นเลย แล้วก็ตัวใหญ่ๆด้วย แล้วก็แปะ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 รอบห้องเลย
โอ้โหไอเดียดีมากเลยครับโอ้โหเป็นวอลเปเปอร์ที่บ้านเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยเนี่ยแหละหันไปทางไหน้ก็เห็น
โอ โอ้โห
จะได้ไม่ลืม สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ